สวัสดีครับ พบกับสวนคุณแก่นนะครับ วันนี้อยู่ในสวนเหมือนเดิมครับ แต่ว่าไม่ได้อัปเดตนานแล้วนะครับ ก็เลยพามาดู วันนี้จะเข้ามาดูน้อยหน่าครับที่เราแต่งกิ่งเอาไว้ ก็จะมีทั้งที่แต่งกิ่งเอาไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว แล้วก็มี แต่งกิ่งเอาไว้นานเป็นเดือนก็มีนะครับ เช่นต้นนี้ครับเราแต่งกิ่งไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้ว อันนี้ก็ยังไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับ ตัดเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเองครับ เดี๋ยวเราไปดูต้นที่เราแต่งกิ่งไว้ ประมาณสัก1 เดือนครับ ตามมาเลยครับแล้วไปดูต้นที่อยู่ในร่มนะครับ จะได้ไม่ร้อน นะครับ ต้นใกล้ๆบริเวณนี้แหละครับ เนี่ยครับ นี่คือต้นน้อยหน่าที่แต่งกิ่ง ไว้ประมาณ1 เดือนครับ ก็มีการออกดอกนะครับ ดอกก็ ใหญ่อยู่นะครับ จะติดผลหรือเปล่ายังไม่แน่ใจนะครับ ขึ้นอยู่กับ การสะสมอาหาร มีการให้น้ำด้วยนะครับ ด้วยสปริงเกอร์ครับ ใกล้ๆนี่ก็จะมีต้นมะเขืออยู่ใกล้ๆครับ ใช้สปริงเกอร์ ต่อมาจากท่อ PVC นะครับ ต่อสายยาง เข้าแบบนี้ครับ รดน้ำ บ้างเล็กน้อยนะครับ ที่เราใช้แบบนี้นะครับ ไม่ใช้สายน้ำหยดเพราะว่าเวลาที่ มีหญ้าขึ้นปกคลุมนะครับเขาจะทับสายน้ำหยด นะครับ แล้วตัดหญ้ายากนะครับ ถ้าเราใช้ท่อ PVC แล้วใช้สายยางแบบนี้นะครับ เราจะ สามารถที่จะดึงสายยางออกจากหญ้าที่คลุมได้นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็ตัดหญ้าออกแล้วค่อยเอาสายยางประกอบเข้าอีกทีนึงนะครับ ตอนนี้น้อยหน่าเรานะครับ ก็เริ่มออกดอก เยอะพอสมควรนะครับ มีแตกยอดอ่อนมาพร้อมกับดอกนะครับ มีดอกใหญ่ๆก็มีนะครับ เมื่อปีที่แล้วก็ เคยได้อัปเดตให้ดูได้ชมเหมือนกันนะครับ แต่ว่าปีนี้ เป็นปีที่ต้นน้อยหน่าเราโตขึ้นมานะครับ ก็เลย พามาดูต้นน้อยหน่าที่โตแล้ว ปีที่แล้วยังไม่โตเท่านี้นะครับ แล้วก็กิ่งก้านสาขาจะเห็นว่ากิ่งเขาใหญ่ขึ้น นะครับ ปีที่แล้วกิ่งยังเล็กๆอยู่เลยนะครับ แต่ว่าเราก็แต่งกิ่ง นะครับ ปีนี้แต่ง กิ่งออกมาอีกนะครับ จากปีที่แล้วก็จะได้ทรงพุ่มที่ดูสวยขึ้นครับ นะครับ ซึ่งปีที่แล้วเราก็ยังแต่งกิ่งได้ไม่สวยงามขนาดนี้นะครับ เพราะว่าเป็นปีแรกที่เราทดลองดู นะครับ จากที่ได้ศึกษามา นะครับ จากสื่อต่างๆวิดีโอจากที่ต่างๆ พร้อมกับการอ่านหนังสือและปฏิบัติตามไปด้วยก็ลองผิดลองถูกดู ไปด้วยนะครับ ก็ได้ความรู้นะครับ แล้วก็นำมาปรับปรุงนะครับ ดอกนี้ก็ใหญ่ขึ้นนะครับ ดอกนี้ใหญ่ ดอกที่ใหญ่ นะครับ สวยครับ ต้นนี้ถึงแม้ว่าจะอยู่ในร่มนะครับเขาจะอยู่ในร่มช่วงบ่ายนะครับ แต่ก็ติดผลดี เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูอีกต้นหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกันครับ ต้นนี้ก็ยังอายุไม่มากนะครับ ต้นนี้ครับ อายุยังไม่มาก นี่ก็แต่งกิ่ง วันเดียวกันกับต้นเมื่อกี้นี้เลยนะครับ แต่งกิ่งวันเดียวกัน แต่ต้นนี้เนื่องจากว่าเขาอยู่ในร่มมากกว่าต้นนั้นนะครับ ก็ จะยังไม่เห็นดอก นะครับ ยังไม่มีดอกติดเลยครับต้นนี้มีนิดมีอยู่ดอกนึงครับ นี่ตรงนี้ครับ นี่เป็นดอก ของเขานะครับ เล็กๆครับตรงนี้ครับ ก็มีบ้างนะครับ ต้นยังเล็กอยู่เลยครับต้นนี้นะครับ ปลูกได้ประมาณ1 ปี นะครับ ก็ลองแต่งกิ่งดู ครับ ไปดูอีกต้นหนึ่งครับ อยู่ใกล้กันอีกครับ ต้นนี้จะโดนแดดลำไรนะครับ ก็แต่งกิ่งในวันเดียวกันเลยครับ ก็มีการออกดอกอยู่บ้างนะครับ เนื่องจากว่า เป็นการแต่งกิ่งปีแรกนะครับ ต้นนี้นะครับ ต้นก็ยังเล็กอยู่ ก็ยังมีดอกอยู่นะครับ ก็อาจจะติดผลนะครับ แต่อาจจะไม่เยอะนะครับ ต้องรอดูปีหน้าอีกปีนึงนะครับ เมื่อเขา โครงสร้างของต้นเขาโตขึ้นนะครับ ความสมบูรณ์ก็จะมีมากขึ้นนะครับ แล้วก็ จะได้มีผลผลิตเยอะขึ้นครับ แล้วก็บำรุงไปเรื่อยนะครับ มีการใส่ปุ๋ย ไปเรื่อยนะครับ บำรุงทั้งต้น ทั้งใบ รากนะครับ ด้านล่าง มีร่องรอยการรดน้ำบ้างนะครับ อีกต้นหนึ่งครับ อยู่ใกล้กันนะครับ ต้นนี้จะโตนะครับ อายุ เข้าสู่ปีที่3ครับ นี่ก็ แต่งกิ่งไว้เรียบร้อย นี่ครับดอก มีออกดอกบ้างแล้วนะครับ ยอดยังอ่อนอยู่เลยนะครับใบยังเป็นยอดอ่อนอยู่เลยนะครับ ดูชัดๆตรงนี้มีดอกนะครับ เริ่มทยอยมีดอก ก็จะปล่อยเขาเป็นธรรมชาตินะครับว่าเขาจะติดผลมากน้อยก็แล้วแต่เขาละครับเราแต่งกิ่งไปเรียบร้อยแล้วนะครับถ้าติดน้อยนะครับผลของเขาจะใหญ่นะครับ ถ้าติดเยอะ ผลของเขาก็จะมีขนาดเล็กนะครับเพราะเราไม่ได้ใส่ปุ๋ยบำรุง มากมายจนเกินไป นะครับมีใส่บ้างครับเพื่อบำรุงต้นเล็กน้อยครับ ตรงนี้มีต้นกะเพราแซมอยู่ด้วยครับ มีเมล็ดของกะเพราร่วงหล่นอยู่แถวนี้เขาก็เกิดขึ้นมานะครับ อีกต้นหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆกันครับ ถัดกันมา ต้นนี้ก็ แต่งกิ่งปีแรกนะครับเนี่ย อายุก็2 ปีแล้วนะครับ แต่ว่าเพิ่งจะแต่งกิ่งปีแรกเพราะว่าเขา ต้นเขา อยู่ในร่มนะครับเขาก็เลยไม่ค่อยโต นะครับแต่ต้นนี้รู้สึก จะติดดอกเยอะนะครับ เนี่ยครับ ติดดอกเยอะทีเดียวครับ แต่เดี๋ยวเราต้องดูผลผลิตเขาอีกทีนะครับว่าติดดอกแล้วเขาจะติดผลเยอะขนาดไหน นะครับ เนี่ยครับ ผลเขาจะเยอะขนาดไหน เมื่อติดผลเยอะแล้วผลเขาจะหวานขนาดไหนนะครับรสชาติ นะครับ อันนี้เรา ทำไว้เพื่อรับประทานนอกฤดูนะครับเพื่อให้มีผลไม้ก็คือน้อยหน่านี่แหละครับ รับประทานนอกฤดูเพราะว่าในสวนเรานะครับมีผลไม้หลายชนิดนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือน้อยหน่าเราก็อยากรับประทานน้อยหน่าในช่วง หลังจากนี้อีกสักประมาณ4 เดือนข้างหน้านะครับ ช่วง4 เดือนข้างหน้าก็จะมีมะม่วงแหละครับ เป็นผลไม้หลังจากนี้ครับแล้วเราก็อยากรับประทาน น้อยหน่าด้วยนะครับเมื่อมีมะม่วงก็อยากได้น้อยหน่ามารับประทานด้วยก็เลย ทำการแต่งกิ่งไว้ซะเลยนะครับ มีการรดน้ำบ้างเล็กน้อยนะครับแต่ไม่ให้แฉะไม่ให้ชื้นมากเกินไปนะครับ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีวิธี ที่แบบว่า อาจจะ เป็นความรู้ที่ดีนะครับก็ลองนำมา คอมเมนต์กันนะครับ มาให้ความรู้กันครับ อาจจะแสดงความคิดเห็นนะครับ หลายๆความคิดเห็นนะครับ เพื่อที่เราจะได้แลกเปลี่ยนเรียนรู้นะครับ อันนี้สำหรับสวนเราก็ใช้วิธีการลองผิดลองถูกไปนะครับ พร้อมกับศึกษาจาก แหล่งเรียนรู้ที่เป็น สื่อต่างๆนะครับ ก็เลยนำมาฝากกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับ พบกันคลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ